ในโลกนี้ทุกคนเกิดมาล้วนมีความทุกข์ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีสิ่งที่ดับทุกข์ได้ เหมือนไฟกับน้ำมันย่อมดับกันได้นะ ทุกคนย่อมมีปัญหาแก้ทางทุกข์ได้ ขอแค่ทำอะไรจงมีสติ จงมีความระลึกคิดนะ บางคนฆ่าตัวตายเพราะความทุกข์นะ คือไม่มีสติ ไม่มีความระลึกคิดนะ ไม่มีสัมปชัญญะพอนะ ในตอนเรามีชีวิตนี่แหละ ขอให้เอาสตินะ และปัญญาเป็นที่ตั้ง สติสัมปชัญญะต้องมาด้วยกันนะ ทำอะไรต้องมีสติ ทำอะไรต้องมีปัญญานะ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบั้นปลายชีวิต ในชีวิตของตัวเองที่ผ่านมา แต่ไม่มีความสุขไหน ดังพุทธศาสนสุภาษิตว่า นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เจริญพร